สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว HealthDee วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเป็นท่าไม่ยากง่ายๆ รุ่น Advanced ก็ยังทำได้ และก็รุ่นมือใหม่ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ซึ่งจะเน้นเหมือนเดิมค่ะ กระชับสัดส่วนที่หน้าท้องนะคะ กล้ามเนื้อด้านข้าง รวมถึงตัว V ตัว V ช่วงข้างล่างของเราด้วยนะคะ แล้วก็ลามไปถึงหน้าขาเล็กน้อย แต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หลังยังไม่แข็งแรง บีก็จะขอแนะนำตัวช่วยที่ดีที่สุดเลย ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนั่นก็คือนี่นั่นเองนะคะ และก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยที่หลังไม่แข็งแรงหรือว่าเป็นคนหลังแอ่น จริงๆแล้วบีก็เป็นคนหลังแอ่นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ สามารถใช้มือเนี่ยประคับประคองโดยการแบบจับใต้โซฟาหรือใต้เตียง หรือใต้โต๊ะหรือขาโต๊ะอะไรก็ได้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้เราพยุงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ เป็นตัวพยุงนั่นเองนะคะ แต่วันนี้จะมีท่าอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยดีกว่า หนึ่ง ท่านี้ได้สองแบบเลยนะคะเพื่อนๆ หากหลังของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่แข็งแรง ก็สามารถเอามือแตะขอบเตียงได้ประมาณนี้นะคะ แต่หากใครพอไหวก็สามารถเอามือรองไว้ที่ใต้ก้นได้ เพื่อไม่ให้หลังแอ่นค่ะ จากนั้นนอนราบ ยกขาขึ้นสองข้าง พร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เอาลงค่ะ เวลาเอาขาลงนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงสุดก็ได้นะคะ เอาเท่าที่รู้สึกว่ามันโดนที่หน้าท้องของเรานะคะ และก็ไม่ต้องยกศีรษะขึ้นนะคะ สอง มาต่อกันด้วยท่าขากรรไกรค่ะ เพียงเพื่อนๆนอนราบนะคะ และก็ใช้มือประคองจับที่ขอบเตียงประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเอามือรองที่ก้นก็ได้ค่ะ ส่วนตัวบีแล้วนะคะ บีเป็นคนหลังแอ่นค่ะ ก็เลยต้องเอามือรองไว้ใต้ก้นประมาณนี้นะคะ นอนราบ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยกศีรษะขึ้นนะคะ จากนั้นยกขาขึ้นประมาณสักสี่สิบห้าองศาก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำท่าสลับขากันไปมาให้ไขว้แบบนี้ค่ะ บางคนอาจสลับในตำแหน่งเดิมนะคะ หรือว่าจะสลับไล่ไต่ระดับก็ได้ค่ะ ท่านี้จะโดนท้องล่างแบบเต็มๆเลยค่ะ บวกกับได้หน้าขาของเราด้วยนะคะ ท่าที่สาม ท่านี้ชันเข่าขึ้นค่ะ ยกคอเล็กน้อย เหยียดแขนออกไปให้สุด สายตาของเรามองตรงไปค่ะ แล้วก็ใช้แขนแตะไปที่ส้นเท้าของเราแบบนี้ ทำสลับซ้ายขวานะคะ พอซ้ายและขวาให้นับหนึ่งค่ะ ท่านี้ช่วยให้ท้องด้านข้างแข็งแรงนะคะ สี่ ท่านี้อาจต้องใช้ความแข็งแรงในการยกสะโพกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่สามารถยกเหยียดขาให้ตึงแบบชี้ฟ้าได้ ก็สามารถปรับงอเข่าได้เล็กน้อยแบบบีนี่แหละค่ะ แล้วก็ยกขาเหยียดชี้ขึ้นฟ้า ใครที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้ว ก็สามารถใช้มือรองสะโพกได้เหมือนกันนะคะ แต่หากยังไม่แข็งแรง ก็เอามือแตะไว้ที่ใต้เตียงแบบนี้แหละค่ะ จากนั้นยกสะโพกขึ้น หากเป็นไปได้ยกค้าง หนึ่งถึงสอง วิในลักษณะก็คือ ดีดตัวขึ้นยกนะคะ ไม่ใช่ใช้แรงเหวี่ยงนะคะเพื่อนๆ ท่านี้พยายามเกร็งหน้าท้องเพื่อให้ซิกแพคของเรามาละค่ะ ต่อมา ท่านอนหงายค่ะ เอามือแตะไปที่ขอบเตียง จากนั้นก็งอเข่าค่ะ พร้อมแล้วก็เหยียดยืดสลับกันซ้ายขวาไปมานะคะ ช่วงที่เหยียดขาออกเนี่ย หายใจออกนะคะเพื่อนๆ และเวลาเหยียดให้เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ส่วนใครที่หลังแข็งแรงแล้ว สามารถวางแนบไว้ข้างลำตัว หรือรองไว้ที่ก้นกันหลังแอ่นก็ได้นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าร้อนๆที่ก้นและก็หน้าขาบวกไปกับหน้าท้องด้านข้างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ท่าที่หก ใครท้องล่างป่องเนี่ย แนะนำท่านี้เลยนะคะ นอนหงายเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นเอามือแตะไปที่ขอบเตียง ยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมาก่อน ขึ้นมาพับไว้ที่เอวของเราค่ะ ถ้าใครทำท่านี้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงได้ด้วยค่ะ ตั้งแต่สะโพกรวมไปถึงหน้าท้องส่วนล่างได้เลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่าใครท้องล่างป่องแล้วก็ โอ้โห ท่านี้โดนสุดๆเลย หกท่าที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ รับรองว่า Fit and Firm แน่นอน บางคนจะบอกว่า ว้ายไม่เห็นมีแรงกระแทก ไม่เห็นต้องกระโดด burn อะไรได้สักเท่าไหร่ ไม่ทำไม่รู้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าอยากให้เพื่อนๆ ช่วยติดตาม HealthDee กันด้วยนะคะ ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ จะได้สรรหาทำคลิปดีๆกันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย